ที่บริเวณโดยรอบพระปรางนะครับท่านใดที่ตื่นแต่เช้าพรุ่งนี้เรียนเชิญในเวลา เจ็ดนาฬิกานะครับพระสงฆ์ทั้งพระอาราม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด รูปนะครับจะมาเมตตาเป็นเนื้อนาบุญให้กับทุกๆท่านในการทำบุญตักบาตร นะครับตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกานะครับดังนั้นท่านไหนที่ค่ำคืนนี้หลังจากที่ เขาดาวเข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว นะครับเดินทางกลับที่พักนะครับได้พักผ่อน ขอให้ ได้สดชื่นนะครับอย่างน้อยๆก็สัก สี่ห้า ชั่วโมงต่อจากนี้ตื่นมาพร้อมกับความสดชื่น มาทำบุญตักบาตรร่วมกันในเวลา เจ็ดนาฬิกาครับ เพื่อให้พิธีการ ในช่วงของการเตรียมความพร้อมสู่การ นับถอยหลังเข้าสู่ ปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราบรื่นเรียบร้อยมีเวลาอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ จะขออนุญาตเรียนเชิญท่าน ผู้แทนพุทธศาสนิกชน นะครับที่มาร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในค่ำนี้นะครับได้เข้าน้อมถวาย เครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ สิบรูปโดยขอผู้มีเกียรติ ตามลำดับรายชื่อดังต่อไปนี้ เข้าน้อมถวายเครื่องไทยธรรมครับ ลำดับที่หนึ่งเรียนเชิญท่านยุติกาอิสรางกูล ณ อยุธยานะครับท่านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมครับ ท่านที่สองเรียนเชิญ ท่านสถาพร